ลูกป๋าทั้งหลาย รับไม่ได้เหรอเพราะฉะนั้นนี่ครับสังคมไทย แต่ทั้งหลายเนี่ยเพราะไอ้กบฏมุสลิมมันซื้อสื่อไว้หมด สื่อเหล่านั้นถ้าด่าพลเอกเปรมมิติอื่นก็โจมตีเลยก็เอามาออกข่าวก็เอามาเล่นแต่เราเนี่ยเปิดโปงพลเอกเปรมมา2 ปีเต็มนะครับ แล้วผมก็ โหวตกันแล้วว่าตำแหน่งของ คนอัปรีอันดับหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยถามว่าคำว่าคนอัปรีอันดับหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย แรงไหมครับโหวตกันแล้วพลเอกเปรมได้ตำแหน่งนั้นครับคนอัปรีอันดับหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ แรงไหม ทำไมสื่อไม่กล้าเอาไปพูดเอาไปออกทำไมไม่เอาไปบอกว่าไอ้มันพูดแบบนี้ ทำไมอ่ะ เห็นไหมครับนี่แหละคือหลักฐานชัดเจนว่าไอ้กบฏมุสลิมมันคุมสื่อเบ็ดเสร็จ มันกลัวที่ความจริงเรื่องนี้ จะออกไปสู่สาธารณชน กลัวเพราะว่า คนที่เขาเป็นกลางๆเขาจะเริ่มค้นหาว่าที่ไอ้มันพูดนี่จะจริงไหม ส่วนไอ้พวกที่รู้อยู่แล้วก็กลัว ความจริงเปิดเผยแล้วตัวเองจะเสียสถานะทางสังคมเพราะได้ดิบได้ดีมาจากการสนับสนุนของไอ้จอมกบฏเปรมมันก็กลัวเพราะฉะนั้นต่อให้เราด่าไปมากกว่านี้มันก็ไม่กล้าออกเพราะออกปุ๊บพวกมันก็ชิบหาย นี่แหละครับแล้วไปเล่นงานครูคนนั้น ก็ไม่เป็นไร ของเราไม่ต้องออกหรอก สื่อของเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นน้ำซึมบ่อทรายถ้าเราทำงานไม่ได้ผลเนี่ยไอ้พวกไอ้มุสลิมกำปงไอ้แนวร่วมโจรใต้เนี่ยไม่มาเที่ยวชื่นชมผมอยู่ในไลฟ์สดขนาดนี้หรอกครับนั่นคือเรื่องกบฏ เห็นไหมครับออกพรบปี24ครอบคลุมไปทั้งประเทศส่งโจรใต้ในคราบของนักศึกษานักเรียนมุสลิมชายแดนใต้ ไปอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย เข้าทำงานในทุกกระทรวงทุกวงกรมนั่นคือโจรใต้ทั้งนั้น นั่นคือพวกก่อกบฏ ทำไปทำมามาถึงดาบที่3จนได้เห็นไหมครับคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง เราสรุปกันแล้วว่ามันคือฉบับปลอมฉบับบิดเบือน เราถึงเรียกมันว่าไอ้คัมภีร์ปีศาจหรือใครจะเรียกว่าคัมภีร์มรณะ ก็แล้วแต่ เพราะมันมีหลักฐานชัดเจนว่าในคัมภีร์เนี่ย มันสอนให้ฆ่าสอนให้ตัดคอตัดนิ้ว คนที่ไม่ศรัทธาอัลเลาะห์มันฆ่าได้ไม่มีความผิด เพราะคนที่ฆ่าไม่ใช่เขาไม่ใช่มันแต่เป็นอัลเลาะห์ แล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคัมภีร์เป็นคำสอนในศาสนาหรือไม่ใช่มันคือลัทธิปีศาจมันถึงมีคัมภีร์ปีศาจ พระอาจารย์ชาญชัยถึงใช้ส้นตีนเหยียบมันทั่วโลกถึงเผาทั่วโลกถึงเหยียบเอาไปเช็ดตูดเอาไปทิ้งท่อระบายน้ำมันก็มีให้เห็นกันเยอะแยะมากมายอย่ามาสำออย อย่ามาแบบกระแดะว่าโอ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงทั่วโลกเขามีและมีภาพมีหลักฐานชัดเจนแล้วคนที่ทำคือใครคือมุสลิมมุสลิมฉีกเองกระทืบเองเหยียบเอง ไอ้มุสลิมกำปงมาลายูว่าไงกล้าไปทำอะไรเขาไหมอย่ามาบอกว่าลบหลู่แล้วจะชิบหายทำไมก็ทำกันเยอะแยะเพราะมันสอนชั่วๆไงเห็นไหมครับเหตุการณ์มันก็เดินทางมาจนถึงดาบสามจนได้ แล้วมันจะทำอะไรในประเทศไทยปกครองด้วยกฎหมายไทยกฎหมายชาริอะห์ก็ไม่มีจะมาเล่นงานคนฉีกคัมภีร์เหรอเห็นไหมครับ ผมเตือนแล้ว เพราะความพยาบาทของพวกมันจะทำให้พวกมันชิบหาย และไม่ใช่ชิบหายเฉพาะในประเทศไทย จะชิบหายไปทั้งโลก เพราะพอคนทั้งโลกรู้ความจริงว่าไอ้ศาสนานี้ไอ้ลัทธินี้สอนให้ฆ่าทุกคนที่ไม่นับถืออิสลามเนี่ย แล้วใครจะยอมครับ เพราะฉะนั้นคำโกหกที่โกหกมาเป็นร้อยปีวาทกรรมเน่าๆที่บอกว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี มันก็จบครับ เพราะใครที่มาบอกว่าต่างคนต่างอยู่ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีใช่เหรอ เปิดดูคัมภีร์มรณะหรือยัง สอนให้ฆ่าเนี่ย การสอนให้ฆ่าเรียกว่าสอนให้คนเป็นคนดีเหรอ การสอนให้ตัดนิ้วตัดคอ สอนให้รุกรานสอนให้คนเป็นคนดีเหรอ ตอบมาหน่อยสิพูดโดยไม่ดูพูดโดยไม่รู้ พูดโดยไม่คิด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เหล่านักรบทั้งหลายสวนไปเลยถ้ามันบอกว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีถามว่ามึงแหกตาดูหรือยัง คัมภีร์สอนให้ฆ่าเนี่ยหลักฐานก็มี